เอาละครับผมกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight นะครับผมกับฆาตกรตัวใหม่ที่มีชื่อว่า The Cenobite นั่นเอง ฆาตกร The Cenobite นะครับก็เอามาจากในหนังสยองขวัญนะครับจากเรื่องหนึ่งผมก็จำไม่ได้ว่าหนังเรื่องอะไรนะฮะก็ใครรู้ก็มาบอกทีนะแต่ผมรู้สึกว่าผมเหมือนเคยดูนะ ผมจำไอ้ใบหน้าแบบนี้ได้นะที่มันมีพวกผี13ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมน่าจะเรื่องนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะแล้ววันนี้นะครับเราจะเล่นตัวนี้นะฮะโดยใช้ perk ของเจ้าตัวเลยนะครับทั้ง3 perk เลยนะฮะแล้วก็เรามาดูความสามารถพิเศษกันนะครับผมซึ่ง perk ของขวัญนี้ครับความสามารถพิเศษของมันก็คือใครที่โดนแขวนเป็น phase แรกนะครับหรือคนแรกของเกมนะครับมันจะทำให้เกิดโทเทมไฟขึ้นมานะครับผมแล้วคนที่สามารถทำลายโทเทมไฟได้ก็คือคนที่โดนแขวน phase แรกนั่นเองนะครับคนอื่นไม่สามารถทำลายโทเทมไฟได้เลยนะครับแล้วก็คนที่โดนแขวนจะติดสถานะไม่รู้ตัวด้วยนะครับผมส่วน perk ที่2นั่นก็คือตะขอหายนะของขวัญแห่งความเจ็บปวดนั่นเองนะครับซึ่งตะขอนี้ครับมันจะสร้างตะขอพิเศษนะครับก็คือตะขอหายนะขึ้นมา4เสาด้วยกันนะครับผมซึ่งความสามารถพิเศษอันนี้ก็คือถ้าใครโดนแขวนตะขอต้นนี้นะครับก็จะติดสถานะแผลเวอะหวะนั่นเองนะครับผมทำให้การรักษาแล้วก็การซ่อมแซมนะช้าลงมากๆเลยนะครับประมาณ 9% นะครับผมถือว่าช้ามากๆเลยนะเอาผมต่อมาก็เป็น perk ที่3เอง perk สุดท้ายก็คือล็อกมรณะนั่นเองครับผมซึ่งความสามารถพิเศษของ perk นี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราปั่นไฟเสร็จ1เครื่องใช่ไหมครับแล้วเครื่องที่เหลือเนี่ยแล้วมีการปั่นไฟมากที่สุดเครื่องนั้นจะถูกล็อกนะครับผมแล้วก็แสดงออร่าเป็น25วินาทีนะครับโดยจะมีการล็อกเป็นเวลา30วินาทีด้วยกันนะครับผมคือ perk ที่4ที่ไม่เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เลยนะก็จะเป็น perk หัวหมูเองครับผมก็จะเอา perk นี้ติดตัวไปด้วยนะซึ่งบอกก่อนเลยครับว่ารอบนี้เราจะไม่เน้นเก็บ4นะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งเล่นไปแค่รอบแรกไปเองนะครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นแค่รอบที่2นะฮะก็สังเกตจากเลเวลนะแค่20เองแล้วก็เลเวล perk นะแค่เลเวล2เองนะครับผมก็ไม่หวังอะไรสูงมากนะครับแล้วผมก็เอาโมลิไปด้วยนะ ผมจะเอาโมลิไปด้วยนะผมเผื่ออาจจะได้โมลินะผมอยากเห็นฉากโมลิไงก็เลยเอาไปด้วยนะผมเราอยู่ในด่านของออโต้ฮาเวนนะฮะ โอเคผมลองตอนแรกผมเล่นรอบแรกผมรู้สึกมันเล่นยากอยู่นะฮะ ซึ่ง skill ติดตัวของเจ้าThe Cenobite นะฮะก็คือการเปิดประตูฮะในการคลิกขวาผมแล้วก็ warp ไปเลยฮะแล้วก็ เราจะใช้โซ่ในการตรึงนะครับผู้รอดชีวิต ผมบอกเลยว่าท่านี้ใช้ยากมากๆเลยนะครับผม ถึงบอกว่าจะไม่ได้เก็บ4นั่นเอง ค่อนข้างได้ยากอยู่นะ มันไม่ค่อยได้ดั่งใจนะฮะ ตรงนี้มีการปั่นป่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวตู้หรือเปล่านะไม่อยู่อ่ะโอ้โห ผมก็ชอบนะคือมันการเปิดโดยการใช้โซ่นะ รอยเท้าวิ่งมานี่โอ้มีคนเก็บรูบิทฮะ โอ้โห อะไรมันเนี่ย โอ้โห แล้ววิ่ง ยังได้เก็บรูบิทนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว ผมก็ต้องตีก่อนไอ้ฮะ เขาเก็บรูบิทนะฮะแล้วเราก็ต้องเอาคนที่เก็บรูบิทไปก่อน อ้าววิ่งมาอย่างนี้ อุ้ยโอ้โหระยะการตีมันสั้นมากอะ ลมไม้ไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โหระยะนี้ยังตึงไม่โดนนะจาน เอาโอ้ย โอ้โหมีคนโดดตู้อ่ะ ผมจะเอาคนรูบิกก่อนนะ ผมไม่สนใจใครจะตรงโดดตู้ผมไม่สนใจนะ วิ่งยาวเลยวะเฮ้ย มาแก้ฆาตกรตัวใหม่ฮะบุลลี่เนี่ย ลงไม้ไปแล้วหนึ่ง ยังไง ยังไงตายยาก ไม่มีตายยากอย่างนี้ก็ตีก่อนเลย มาใช้โซ่ดึงขึ้นมา โอเคมีคนเอา perk ตัวตู้มาด้วยนะ หนึ่งเครื่องหนึ่งศพครับผมไป เห็นไหมพอเราแขวนคนแรกจะเกิดโทเทมไฟนะเห็นไหมเพราะผมไม่ได้เอา perk โทเทมไฟมาเลย อุ้ยโอ้โหไม่น่ากดลงเลยว่ะ งั้นโดนแล้วเนี่ย ถ้าผมแบบเกี่ยวได้เนี่ยผมตรึงเลยนะ มีคนเอารูบิดวะ ไม่ได้ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้ โอเค เฮ้ยมีคน เหมือนเขารู้อ่ะ เอ้ยมันหลบได้ไงเมื่อกี้โดนนะโอ้โห คือเมื่อกี้โดนนะฮะ มันหลบเฉยเว้ย จี้จ่อๆอย่างนี้เลยก็แล้วกันครับแล้วก็ เอ้ย โอ้โหระยะการตี โอ้โห โคตรสั้นอ่ะเฟดไปแล้วหนึ่งเครื่อง เราจะเลี้ยวทำไมวะเนี่ยโอ้โห โดดเข้าไปในบ้านแล้ว ในบ้านมีการปั่นด้วยวะ ผมว่าตีสบายเลยเดี๋ยว ตีสบายเลยตีสบายเลย ระยะการตีมันสั้นมาก หนึ่งศพครับผม อยู่ในนี้ก็เสร็จดีครับ ลมไม้ปราบ โดดมา อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ อ้าวอ้าวอย่างนี้ อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ มีคนแบบยุ่งกับรูบิกอีกแล้ววะ มา แต่ฆาตกรใช้รูบิกได้ฮะแต่มันหายากมาก โอ้โหแล้วมีเสาให้แขวนไหมเนี่ย โอ้โห แล้วมาแขวนตรงนี้ เสร็จไปแล้วอะ พังก่อน มีการล็อกเครื่องแล้ว อยู่ไหนนะ จะได้โมลี่หรือเปล่ายังไม่รู้นะ เฮ้ยผมเจอละ มันผมจะเจอ สองคนเลยนะ ผมดักหน้า โอเคเราเห็นละ เตะไปกลับมา วิ่งว่ะ โอ้ยเลย นี่ผมตั้งใจเล่นมากๆเลยนะแต่มันคุมยากว่ะ ต้องตีธรรมดาแหละตีธรรมดาก็สั้นเกิน เสียเปรียบนะฆาตกรตัวเนี้ย เฮ้ย จะวิ่งวนไปอีกนานไหมเนี่ย ลมไม้ โอ้โหยังจะโดน มายังไงผมเดินธรรมดานะ ไม่ค่อยอยากจะ warp ไปเลยว่ะ warp ไปทีไรไม่เคยได้เลย เดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้ โดนหน่อยโดนหน่อย ตึงตึงอย่างนี้ต้องตึงอย่างนี้ต้องตึง เสร็จไป สาววิเศษก็อยู่ไกลนะ ปึ๊บ คืนนี้โดนล็อกนะ เมื่อกี้มันมีคนเดินวิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเล่นรูบิดว่ะ teleport ไปเลยครับเราสามารถ teleport ไปได้นะ อ้าวหวัดดีฮัลโหลหวัดดีฮัลโหล ใครมาให้เล่นรูบิดกันล่ะ เฮ้ยโอ้โห ใส่โค้งโคตรไกล เฮ้ยติดว่ะ สวัสดีครับไม่มีไม้แล้วตรงเนี้ยตายยากป่ะ ตายยากไปแล้วหนึ่ง ตัวข้ามมา ไม่มีไม้ก็จบแล้วนะตรงเนี้ย ยังไง ยังไง โอ้โห ดูดิระยะการตีโคตรสั้น มันสั้นมากๆเลย เหลืออยู่เครื่องเดียว มีรอยเท้าตรงนี้ ใช่ป่าวะ หรือผมไม่ได้เล่นนานผมก็เลยแบบลืมหลงลืม ไหน อยู่ในนี้หรือเปล่าไม่อยู่ว่ะ ไม่มีโนวันด้วยผมใส่ไม่ได้โมลีแล้วนะเนี่ย เอ๊ะมีคนมีคนมีคน เอ้ยแม่งเอ้ยใส่โค้งโอ้โห ยาวใช่ปะ วิ่งเข้าดิ ไปไหนแล้ววะ ผมพังนี้ก่อน โอ้โหช่วยกันแล้วว่ะ ผมวาร์ปเลย สวัสดีฮัลโหล เฮ้ยหลุมหลุมหลุม ผมต้องได้โมลีสักคนหนึ่งว่ะ นะ ผมอยากจะโมลีสักคนหนึ่งอ่ะ ออกกันหมดแล้วมั้งน่ะ ใช่กำลังจะออก โอ้โหไม่ทันว่ะ เดี๋ยวมันมีคนนึง โอ้โห จบละโอ้โห โอ้โหยังตีไม่โดน ไม่ได้โมลีใครเลยว่ะ เล่นยากสัตว์เลยตัวนี้ โอ้โหแต้ม 19,000 แล้วผมเรามาพูดถึงฆาตกรตัวนี้นะผมรู้สึกค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรเลยนะครับผมนะคือแบบ มันยังเป็นฆาตกรที่แบบผมว่า skill อะไรมันก็โอเคนะความโหดของ skill นะก็โอเคนะครับแต่ว่าด้วยในการใช้ skill ของมันมันค่อนข้างที่แบบลำบากไปนิดนึงนะครับใช้ยากมากๆเลยนะฮะไม่เหมาะกับเอามาแบบเล่นไล่ฆ่าเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะฮะในความคิดของผมนะมันยังไม่สามารถสู้กับพวกฆาตกรพวก meta เก่าๆได้เลยนะครับผมว่ามันต้องถ้าจะเล่นตัวนี้แบบให้ช่ำชองต้องแบบฝึกแบบหลายๆรอบอะแต่ผมก็รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมันยากเกินไปนะครับผมฆาตกรตัวนี้โอเคครับผมก็วันนี้ก็มาเล่นเจ้าตัว The Cenobite ไปแล้วนะครับผมก็ อย่างที่หวังไว้ก็คือไม่สามารถฆ่าใครได้เลยนะครับผมก็เราไม่ได้หวังตัวนั้นอยู่แล้วนะครับก็เอามาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูครับว่าเป็นฆาตกรตัวใหม่แล้วกันนะครับผมมาดูว่าความโหด skill ของมัน perk ของมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า